กิจกรรมการเรียนรู้ หน่วย หนูน้อยพอเพียง ระดับชั้นอนุบาล 2 โดยคุณครูมุทิตาชิ้นทอง โรงเรียนสิทธิพยากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต1 สัปดาห์นี้เราเรียนเรื่อง หนูน้อยพอเพียง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ วันนี้คุณครูเจินนะคะ ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆลองร้องแล้วก็ทำตามดูนะคะ
เด็กๆแสนน่ารัก เอามือซ้ายจับจมูก ไขว้มือขวาจับที่หู ทำสลับทำสลับไปมา ทำสลับทำสลับไปมา มือขวาจับจมูก มือซ้ายจับที่หู เด็กๆแสนน่ารัก เอามือตบตักตบมือตบไหล่ หมุนมือขึ้นและลงเร็วไว หมุนมือขึ้นและลงเร็วไว ตบเข่าตบไหล่กระโดดไปตบมือ
ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้อง
หน่วย หนูน้อยพอเพียงนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. การประหยัดอดออม 3. การพึ่งพาตนเองนะคะ เช่น การแต่งตัวด้วยตนเองนะคะ 4. นะคะ การเก็บของเล่นของใช้เข้าที่ด้วยตนเองนะคะ และ 5 นะคะ การเลือกอย่างมีเหตุผลนะคะ เช่นนะคะ การปลูกผักหรือการเลือกใช้สิ่งของที่มีประโยชน์นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือ การพัฒนาที่ตั้งอยู่บนทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึง หลักสำคัญ 5 ประการ คือ ความพอประมาณ ซึ่งมีความพอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป ไม่สูงสุด และเติบโตเร็วเกินไป ความมีเหตุผล คือ ทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไป อธิบายได้ และมีเหตุผลรับกัน ความรอบรู้ คือ มีความรอบคอบ การใช้ความรู้วิชาการอย่างระมัดระวังรอบคอบ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดี คือ ปกป้องคุ้มครองไม่ให้กระทำที่เสี่ยงเกินไป ไม่เสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยง มีคุณธรรม ความดี มีความซื่อสัตย์สุจริต ประกอบด้วย ความมานะอดทน และภาคเพียร คุณธรรมพื้นฐานของความมั่นคง
วันที่2เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การประหยัด อดออมค่ะ ซึ่งสาระที่ควรเรียนรู้ก็คือ สามารถประหยัดอดออมเงิน และการใช้ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆอย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะเช่นการปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานแล้วนั่นเองค่ะ วันที่2นี้นะคะนอกจากเราจะได้เรียนรู้เรื่องการประหยัดอดออมแล้วเรายังจะได้เรียนรู้ชนิดและค่าของเงินด้วยค่ะไปดูกันเลย เงินไทยนะเงินของไทยนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ประกอบด้วยเหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท และเหรียญ10บาทค่ะ ส่วนธนบัตรนะคะ ก็จะประกอบด้วย ธนบัตรใบละ20บาท มีลักษณะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีตัวเลข20กำกับอยู่ค่ะ ต่อไป ธนบัตรใบละ50บาท มีเลข50กำกับอยู่ค่ะ มีสีฟ้า และ ธนบัตรใบละ100บาท มีสีแดงมีตัวเลข100บาทกำกับอยู่ค่ะ ต่อไปธนบัตรใบละ500บาทมีสีม่วงอ่อนๆนะคะมีตัวเลข500กำกับอยู่ค่ะและสุดท้ายธนบัตรใบละ 1,000 บาทมี สีเทาค่ะ มีตัวเลข 1,000 บาทกำกับอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งธนบัตรและเหรียญเหล่านี้ ค่าของมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆใช้ ธนบัตรและเหรียญเป็นหรือยังคะ เก่งมากๆค่ะอย่าลืมประหยัดอดออมด้วยนะคะ วันที่ 3 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การพึ่งพาตนเอง นั่นก็คือ การแต่งตัวเอง การเลือกเครื่องแต่งกายและการแต่งตัวด้วยตนเอง การรับประทานอาหาร ด้วยตนเองอย่างถูกวิธี และการดื่มนม อย่างถูกต้องและถูกวิธีอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การเก็บของเล่นเข้าที่ของใช้เข้าที่ด้วยตนเองค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้นะคะก็คือ เมื่อเด็กๆเล่นแล้ว หรือใช้ของใช้เหล่านั้นแล้วนะคะ รู้จักเก็บเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยตนเอง ทำได้ไหมคะ ไหนใครทำได้บ้าง เก่งมากๆค่ะ และวันที่ 5 นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง การรู้จักเลือกอย่างมีเหตุผล เช่น การปลูกผักรักสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะ ผักที่เราปลูกก็จะปลอดภัยปลอดสารเคมี และมีประโยชน์ต่อร่างกาย และเด็กๆยังได้ฝึกทักษะการใช้ชีวิตด้วยค่ะ นอกจากการปลูกผักรักสุขภาพแล้วนะคะ ยังมีในเรื่องของการเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ รู้จักเลือกซื้ออาหารที่มีประโยชน์ได้เองค่ะ เช่น ไม่เลือกซื้อขนมขบเคี้ยวหรือเครื่องดื่มน้ำอัดลม นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้นะคะ คุณครูเจินนะคะ ก็จะให้เด็กๆนะคะ ประดิษฐ์กระปุกออมสินไว้ใช้เองนะคะ โดยนะคะเด็กๆนะคะนำวัสดุเหลือใช้ภายในบ้านของเรานะคะ เช่นนะคะ ขวดน้ำ แก้วพลาสติกนะคะ กระป๋องน้ำอัดลม หรือกล่องกระดาษนะคะ ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างผลงานนะคะที่เด็กๆนะคะ สามารถทำได้ค่ะ โดยการนำขวดพลาสติกนะคะ ที่เด็กๆไม่ใช้แล้วนะคะนำมาทำเป็นกระปุกออมสินนะคะ โดยการวาดภาพระบายสี หรือนำกระดาษนะคะ มาติดค่ะ เด็กๆก็จะได้กระปุกออมสินที่สวยงามกันแล้วนะคะ หรือใครมีความคิดที่แปลกใหม่นะคะ เด็กๆก็สามารถทำเป็นรูปร่างต่างๆได้ค่ะ เด็กๆคนไหนนะคะ ที่ทำกระปุกออมสินเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ่ายภาพผลงานนะคะ แล้วนำมาให้คุณครูเจินดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเจินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ อยู่อย่างพอเพียง ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอ